แต่การใช้เสียงตะโกนเนี่ยทำให้คนอื่นเดือดร้อนไหมล่ะ
อา
แล้วไปด่าคำพูดที่รุนแรง
ค่ะ
หรือคำพูดที่หยาบคายเนี่ย
อืม
คนอื่นเดือดร้อนไหม
ค่ะ
ถ้าเดือดร้อนก็แสดงว่าคุณเนี่ย ทำให้เกิดเสียงดัง อื้ออึงในที่สาธารณะ
ค่ะ
มันมีกฎหมายบังคับอยู่ว่าเป็นความผิดทางอาญา
แต่เขียนป้ายเป็นคำหยาบคายถือป้ายด่าอันเนี้ยผิดด้วยไหมคะ
ก็ถ้าเป็นไอ้ป้ายที่เขียน
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Law Around กฎหมายน่ารู้ค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทาง POLICETV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ พบกันเป็นประจำแบบนี้ทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ ต้องบอกว่ายังคงมีเรื่องราวดีๆที่เกี่ยวข้องนะคะ กับกฎหมายน่ารู้มาฝากคุณผู้ชมกันเป็นประจำด้วย คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าในวันนี้มีอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจมากๆ เชื่อว่าหลายคนได้ติดตามข่าวสารถึงเรื่องนี้ก็คือป้านาค่ะ เป็นคุณป้าท่านหนึ่งที่อยู่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี ทีนี้ค่ะก็มีป้านาก็คือนางวันทนาโอทองนะคะ อายุ 64 ปีเนี่ยนะคะ ก็ไปยืนดักขบวนรถ เรียกได้ว่าไปยืนดักขบวนของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะ ระหว่างที่ทางด้านของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาไปตรวจราชการที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีคุณผู้ชม เมื่อประมาณช่วงเดือนมีนาคม 2566 ค่ะ แต่ทีนี้นะคะทางด้านของป้านาเองก็ให้เหตุผลบอกว่าป้านาอยากจะไปร้องขอความเป็นธรรม พร้อมตำหนิพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาในเรื่องของการทำงาน แต่ด้านไปถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยควบคุมตัว ทั้งเรื่องของการลากตัวไป มีการปิดปากป้านาด้วย จนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นมาในเรื่องของความเหมาะสมที่เกิดขึ้น หลังจากนั้นค่ะศาลแขวงจังหวัดราชบุรีก็เลยมีคำพิพากษานะคะ ประมาณเดือนตุลาคม 2566 จำคุกป้านา 6 เดือน 10 วัน มีการปรับ 1,000 บาท และไม่รอลงอาญาด้วย ก่อนให้ประกันตัวในเวลาต่อมานะคะคุณผู้ชม ป้านาก็คือซึ่งเป็นจำเลยก็มีการต่อสู้คดีเรียกได้ว่าเป็นการยื่นอุทธรณ์นั่นเอง พอยื่นอุทธรณ์ไปศาลอุทธรณ์ภาค 7 ก็เลยมีคำพิพากษาออกมายกฟ้องป้านา โดยชี้ว่าการกระทำของป้านาเนี่ยนะคะคือเป็นการที่แสดงออกด้านสิทธิเสรีภาพต่างๆ แล้วก็เป็นการแสดงความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนตามรัฐธรรมนูญ ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ การกระทำของตำรวจเองเนี่ยเป็นการลิดรอนสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนตามรัฐธรรมนูญนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นพอยื่นอุทธรณ์เสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะ ศาลอุทธรณ์ภาค 7 พิพากษามาแบบนี้ แต่ว่าอัยการค่ะ อัยการโจทก์ก็ยื่นฟ้องฎีกา ในคำพิพากษาบอกว่าการกระทำของจำเลยก็คือป้านาเนี่ยในที่ยืนในพื้นที่ห่วงห้าม ป้านาไปยืนในพื้นที่ห่วงห้าม และพยายามที่จะวิ่งเข้าไปขัดขวางขบวนรถของนายกรัฐมนตรีในสมัยนั้น ก็คือพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาเนี่ยนะคะ เป็นการจงใจฝ่าฝืนกฎหมายแล้วก็ละเมิดสิทธิของผู้อื่น ไม่ใช่การใช้สิทธิเสรีภาพในชุมชนโดยสงบตามรัฐธรรมนูญนั่นเอง แต่สุดท้ายหลังจากนั้นก็มีการลดโทษไปนะคุณผู้ชม ทีนี้นะคะ ต่อมาป้านานะ เดี๋ยวขอเล่าก่อน ป้านาเองก็เลยยื่นคำแก้ฎีกา คือแย้งฎีกาของโจทก์ ยืนยันว่าการกระทำของจำเลยเนี่ยนะคะ ก็เป็นสิทธิเสรีภาพที่ได้รับการคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญนั่นเองนะคะ ทีนี้ค่ะ เรื่องนี้มันมีเรื่องของการดิ้นรนขัดขืน การกัดมือเจ้าหน้าที่ หรือบางคนบอกเจ้าหน้าที่ไปเอามือปิดปากปิดจมูกจำเลย เป็นการป้องกันตัวให้พ้นภัยอันตรายนะคะ แล้วก็ทางฝั่งเรื่องของฝั่งป้านาเองก็บอกว่าพอไปปิดปากปิดจมูกบางทีเอ๊ะมันหายใจไม่สะดวกอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีการแบบต่อสู้ขัดขืนกัน ฝั่งป้านาก็บอกว่าไม่ได้ต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน ฝั่งเจ้าพนักงานก็บอกแบบนี้นะคะ ว่าเอ๊ะอาจจะมีการใช้กำลังอะไรใดๆในการจับกุมไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่า มันก็เลยเป็นคดีขึ้นมานะคะ ตอนนี้นะสำหรับการที่ไปตะโกนด่าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา แล้วก็มีเรื่องของการขัดขวางนั่นเองค่ะ ฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันถึงเรื่องนี้นะคะ จะมาให้ความรู้ด้านกฎหมายกันค่ะคุณผู้ชม ซึ่งทางรายการของเราได้รับเกียรติค่ะ จากแขกรับเชิญของเรานั่นก็คือพันตำรวจเอกดร.ธนเศรษฐ์ ภิรมย์เอี่ยมหรือว่าพี่ตั้นนะคะ ท่านเป็นรองผู้บังคับการสำนักการศึกษาและประกันคุณภาพกองบัญชาการศึกษา ให้เกียรติสละเวลามาร่วมพูดคุยกันกับเราในรายการในวันนี้ และขณะนี้นะคะพี่ตั้นอยู่กับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาละค่ะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวมาถามพี่ตั้นก่อน กรณีนี้ถือว่าเป็นกรณีตัวอย่างละกัน เดี๋ยวให้พี่ตั้นพูดรวมๆก่อนเลยว่า เรื่องนี้นะคะ มันเป็นความผิดหรือว่ามีข้อกฎหมายอะไรที่มาเกี่ยวข้องบ้าง แล้วก็สิทธิประชาชนเนี่ย คือทำอะไรได้บ้างเวลาที่เราไปต้อนรับคณะรัฐมนตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือหลักการนะคิดง่ายๆครับ เราไปด้วยใจบริสุทธิ์หรือเปล่า
ค่ะ
นะครับถ้าไปต้อนรับไป ต้อนรับคือไปเพื่ออะไรครับไปเพื่อแสดงความยินดีให้กำลังใจ
ให้กำลังใจ
ถ้าไปตะโกนด่านี่ไปเพื่ออะไรครับ
ค่ะ <laughs> ไปต่อว่าไง
<laughs> แล้วไปด้วยใจบริสุทธิ์ไหมครับคือหลักกฎหมายนะครับ ต้องมาด้วยใจบริสุทธิ์ก่อน จึงจะอ้างหลักกฎหมายได้
ค่ะ
ถ้าคุณไม่ได้มาด้วยใจบริสุทธิ์เนี่ยจะไปอ้างสิทธิอะไรต่างๆเนี่ยนะตามรัฐธรรมนูญเนี่ย มันก็จะขัดแย้งกันอยู่นะครับอย่างกรณีเนี้ยอย่างกรณีนี้ก็คือเขาไปเนี่ยไปโวยวายเจ้าที่ห้ามแล้วคือระบบมันก็ต้องมีนะครับผู้นำประเทศเนี่ยไปไหนเนี่ยความปลอดภัยก็ต้องมี
ค่ะ ค่ะ
หน่วยที่มีหน้าที่ในการบังคับกฎหมายก็ต้องใช้ ทุกประเทศเหมือนกันหมด
ค่ะ
นะครับสิทธิตามรัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้ว่าเอ้ยคุณมีสิทธิ์นู้นนี่นั่น จริงมีจริงแต่ต้องไม่ละเมิดต่อกฎหมายอื่นด้วย
อ๋อ
ครับต้องไม่ละเมิดต่อกฎหมายอื่นด้วยถึงจะอ้างสิทธิ์ที่คุณมีได้
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นก็คือต้องดูสิทธิเสรีภาพของพี่น้องประชาชน
ใช่
ทำอะไรได้แต่ต้องเหมาะสมด้วย
ครับ
แล้วก็มาด้วยเจตนาหรือว่าใจบริสุทธิ์ด้วย
ครับ
ทีนี้ถ้าไปยืนต้อนรับขบวนได้ปกติเลยนะคะหรือว่าไปให้กำลังใจชูป้ายอะไรอย่างนี้
ครับ
ก็คือไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรนะคะแต่ว่าพอเรื่องของพฤติกรรมหรือว่าพฤติการในวันนั้นเนี่ยป้านาเองไปตะโกน
ครับ
แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์หรือไปตำหนิท่านนายกรัฐมนตรีหรือว่านักการเมืองซึ่งต้องบอกว่าท่านนายกรัฐมนตรีเองนะคุณผู้ชมหรือว่าเป็นนักการเมืองเนี่ยก็เป็นบุคคลสาธารณะเหมือนกันนะคะตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวถามพี่ตั้นก่อนการกระทำแบบนี้เช่นไปยืนรอรับขบวนแต่ว่าตะโกนก่อนนะตะโกนนู่นนี่นั่นตำหนิการใช้คำตรงนี้ถือว่าจริงๆแล้วเป็นเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญไหมคะ
เสรีภาพก็คือคุณไปรับไปพูดคุยธรรมดาได้แต่การใช้เสียงตะโกนเนี่ยทำให้คนอื่นเดือดร้อนไหมล่ะ
ค่ะ อา
แล้วไปด่าคำพูดที่รุนแรง
ค่ะ
หรือคำพูดที่หยาบคายเนี่ย
อืม
คนอื่นเดือดร้อนไหม
ค่ะ
ถ้าเดือดร้อนก็แสดงว่าคุณเนี่ย ทำให้เกิดเสียงดังอื้ออึงในที่สาธารณะ
ค่ะ
มันมีกฎหมายบังคับอยู่ว่าเป็นความผิดทางอาญา
อา
ครับ
ก็คือเป็นเรื่องของการโวยวายส่งเสียงดังตำหนิตรงนี้ทางกฎหมายเรียกว่าโวยวายคือส่งเสียงนะคะหรือเป็นการกระทำอื้ออึง
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
อันนี้มันเป็นความผิดอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นความผิดทางเขาเรียกว่าลหุโทษ
อา
ก็มีโทษทั้งจำคุกไม่เกิน1เดือนปรับไม่เกิน1,000 บาทครับลักษณะอย่างนั้น
อา พี่ตั้นรันถามก่อนนอกจากถ้าไม่ใช่ขบวนบุคคลสาธารณะกรณีเป็นเพื่อนบ้านกันตะโกนด่าทอกันอย่างเงี้ย
ก็ผิดเหมือนกัน
ก็คือถือว่าข้อกฎหมายเนี่ยถือว่าเป็นการส่งเสียงดังรบกวนกระทำอื้ออึงอะไรก็ตามแต่คือเพื่อนบ้านก็ไปฟ้องร้องได้
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อเพราะว่าโดนแบบรบกวนด้วยเสียง
ใช่ครับก็ได้เสียงอื้ออึงทำให้เขาเดือดร้อนนะครับเพราะเสียงมันดังไงและไอ้คำพูดที่ออกมาเสียงดังส่วนใหญ่จะไม่ใช่คำพูดดีๆอยู่แล้ว
อา อา ค่ะ
จะไม่มีคำพูดชมเชยแน่นอน
ส่วนใหญ่หยาบคายแน่นอน
<chuckles> ใช่ครับ
ทีนี้เปรียบเทียบกันว่าคนไปยืนรอเหมือนกันแต่ว่าไม่ตะโกนเลยพี่ตั้นแต่เขียนป้ายเป็นคำหยาบคายถือป้ายด่าอันนี้ผิดด้วยไหมคะ
ก็ถ้าเป็นไอ้ป้ายที่เขียนเนี่ย
อา
เป็นการดูหมิ่นซึ่งหน้าก็ผิดความหมิ่นดูหมิ่นซึ่งหน้า
ค่ะ
ถ้าไป ดูหมิ่นคนอื่นบุคคลที่สามก็จะเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาท
อา
ครับ
ทีนี้หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะไอ้คำว่าเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นเนี่ยคือมันทำอะไรได้บ้างตามรัฐธรรมนูญเนี่ยมีมาตรา34กับ44
ครับ
เดี๋ยวให้พี่ตั้นเล่าถึงเรื่องนี้ก่อนว่าสิทธิเสรีภาพของประชาชนละกันทำอะไรได้บ้างคะ
ครับ ใช่ครับ ใช่เช่นเราอยากจะ นัดกันมาชุมนุมเพื่อไม่เห็นด้วยกับรัฐบาล
ค่ะ
นะครับก็ทำได้แต่เราก็ต้องทำตามที่กฎหมาย
อา
กำหนดในเรื่องการชุมนุม
กำหนด ค่ะ
ตามพรบการชุมนุมเพราะนั้นเราก็จะไม่ฝ่าฝืนกฎหมายเช่นจะชุมนุมกันในที่สาธารณะปั๊บก็ยื่นเรื่องไปที่ ผู้กำกับโรงพักว่าจะมีการชุมนุมนะสัก2 ชั่วโมงเวลานั้นถึงเวลานี้ปั๊บคุณก็ชุมนุมไปเขาอนุญาตก็ ชุมนุมไปพอถึงเวลาก็เลิกก็จบอย่างเงี้ยไม่มีความผิดเลย
อา ค่ะ
ครับก็ทำได้ครับเนี่ยสิทธิตามรัฐธรรมนูญ
อา อันนี้คือสิทธิเสรีภาพ
ใช่ครับ
หรือว่าจะไปยืนรอต้อนรับให้กำลังใจอะไรได้หมด
ครับส่วนใหญ่ให้กำลังใจจะไม่ค่อยผิดอยู่แล้ว
อา
<laughs> นะครับ
<laughs> หรือแสดงความคิดเห็นล่ะพี่ตั้นอยากจะแสดงความคิดเห็นน่ะ
ก็เหมือนกันแสดงความคิดเห็นก็ส่วนใหญ่จะเป็นการต่อต้าน
ค่ะ
ว่าไอ้สิ่งที่รัฐทำไม่ถูกรัฐมนตรีคนนี้ทำไม่ถูกก็แสดงความคิดเห็นแตกต่างออกไปก็ต้องขออนุญาตไป
อา
ครับ
ทีนี้มันมีเรื่องของการข้อจำกัดแล้วกันเดี๋ยวถามพี่ตั้นก่อนไอ้มาตรา34กับ44เนี่ย
ครับ
ที่เป็นสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นตามรัฐธรรมนูญมีข้อจำกัดไหมคะมีข้อจำกัดอะไรประมาณไหนบ้างคะ
ครับ คือมาตราสองมาตราเนี้ยเป็นสิทธิ์ได้แต่ คุณจะต้องไม่ปฏิบัติฝ่าฝืนกฎหมายอื่น
อา
เป็นกฎหมายเฉพาะของเขาอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นไม่ใช่คุณมีสิทธิ์แล้วคุณไปปฏิบัติฝ่าฝืนเช่นกฎหมายห้าม
ค่ะ
ชุมนุมในบริเวณพระบรมมหาราชวังเงี้ยนะครับคุณไปชุมนุมเนี้ยมันผิดกฎหมายอื่นด้วยไง
อา ค่ะ อ๋อ
การแสดงสิทธิ์อันนั้นเลยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ค่ะ
ครับ
หรือเรื่องของการแสดงความคิดเห็นไม่ว่าจะเป็นการเมืองไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่แต่ไปแสดงความคิดเห็นโดยที่ไม่ได้ตะโกนด่าทอนะพี่ตั้นแต่ไปคอมเมนต์ในโลกออนไลน์
ครับ ครับครับ คือแสดงความคิดเห็นต้องอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลที่ถูกต้องด้วยนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ไปแสดงความคิดเห็นบนข้อมูลที่เป็นเท็จ
อา
ต้องสำคัญตรงนี้ครับหรือแชร์ข้อมูลของคนอื่นที่เป็นเท็จแสดงว่าคุณก็เอาข้อมูลเท็จเนี่ยไปเผยแพร่อยู่ดีคุณก็จะมีความผิดเรื่องนั้นอยู่ดี
อา ค่ะ อืม ค่ะ อาเพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังเรื่องของการแสดงความคิดเห็นจริงๆมันมีแหละมันแสดงสิทธิเสรีภาพได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตามรัฐธรรมนูญแต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดอยู่เหมือนกันก็ต้องระมัดระวังด้วยมาถามพี่ตั้นหน่อยไม่ว่าจะเป็นขบวนอะไรก็ตามแต่บางทีคณะรัฐมนตรีบ้างขบวนแบบแนวราชการบ้างอะไรบ้างเนี่ยเขาก็มีขบวนของเขา
ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าคนที่อยู่บริเวณนั้นหรือเขาเรียกว่าเป็นผู้ชุมนุมก็ได้นะคะไปฝ่าฝืนแนวกั้น
ครับ
หรือฝ่าฝืนคำสั่งของตำรวจหรือเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตรงเนี้ยเขาเรียกว่ามันมีความผิดอะไรไหมหรือว่าประชาชนเนี่ยจะถูกพ้นจากความคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญไหมคะ
ก็ถ้าเกิดว่าเราไปฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงานเจ้าพนักงานเขากั้นเพื่อความปลอดภัย
ใช่ค่ะ
แสดงเราฝ่าฝืนกฎหมายนะครับ
อา
ฝ่าฝืนกฎหมายเพราะฉะนั้นเพราะเมื่อคุณฝ่าฝืนกฎหมายอื่นถึงแม้คุณจะมีสิทธิตามรัฐธรรมนูญ การที่กระทำของคุณก็ไม่ชอบด้วยกฎหมายแล้ว
ค่ะ
ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญด้วย
อา
ครับ
แต่คราวนี้ประชาชนบอกว่าถามนิดนึงบอกว่าเอ๊ะแล้วถ้าสมมติไปกั้นบริเวณเนี้ยอาจจะเป็นพื้นที่สาธารณะบ้างเป็นพื้นที่ในชุมชนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าต้องการลงไปเขาเรียกว่าตรวจตราพื้นที่หรือว่าไปเยี่ยมพี่น้องประชาชน ไปกินพื้นที่ของคนอื่นหรือว่ามันเกินความจำเป็นคือประชาชนคิดเองนะ
ครับครับ
ว่ามันเกินความจำเป็นตรงนี้คือเขาเรียกว่ามาควบคุมการชุมนุมบ้างละหรือว่าไปตั้งแผงกั้นเกินความจำเป็นบ้างละหรือตั้งแผงกั้นไม่ได้สัดส่วน
ครับ
ในพื้นที่หรือว่าระยะทางที่
ครับ
เขาคิดแบบนั้นคือถ้าเกิดประชาชนคิดแบบนั้นตรงเนี้ย ประชาชนเองเนี่ยมีสิทธิ์ไม่ปฏิบัติตามได้ไหมคะ
ทีนี้จะอธิบายฟังถ้าสมมุติว่ากรณีนี้ประชาชนคิดว่าเจ้าหน้าที่
อา
ทำเกินสัดส่วนที่ควรจะทำ
ค่ะ อาใช่
ถือว่าประชาชนก็ทำได้แต่ทำได้แค่ไหนครับประชาชนทำได้แค่ไหนครับ
อ๋อ อ้อมันมีข้อจำกัดไหมคะ
อ้าวเขาทำได้แค่สิ่งที่เขาเกินไง
อา
แต่ไม่ใช่เจ้าที่ทำเกินนิดนึงแต่คุณทำต่อต้านเกินหนักเข้าไปใหญ่ไปทำลายทรัพย์สินของราชการอะไรที่มันหนักเกินเหตุไง
ค่ะ อ๋อ อา
คุณก็เกินเหตุเหมือนกัน
อืม
ถึงแม้ประชา รัฐเนี่ยเจ้าที่เนี่ยทำเกินแต่คุณเกินเข้าไปของรัฐเข้าไปอีกคุณก็ต้องรับผิดในส่วนที่คุณทำเกินเหมือนกัน
ค่ะ อา อา
ครับ
คือบางทีไปทำลายข้าวของบ้างล่ะไปเขาเรียกว่าก่อเหตุนู่นนี่นั่นนะคะแล้วก็เข้าไปบางทีไปทะเลาะเบาะแว้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอันนี้ก็คือถือว่ามีความผิด
ใช่ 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 ใช่ครับ ใช่
มันต้องดูว่าในส่วนที่ไม่ได้สัดส่วนเนี่ย
ครับ
ตรงไหน
ใช่อย่างเช่นเจ้าที่ทำล้ำเข้ามาในที่คุณคุณก็แจ้งเจ้าที่ได้เลยนี่คุณทำได้ว่าอันนี้เป็นที่ฉันนะที่ส่วนบุคคลนะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
รัฐไม่ควรเอาอะไรมาตั้งตรงนี้นะขอให้รื้อออกไปเนี่ยก็แจ้งได้อย่างนี้ถูกจะชอบเลยครับ
อา
ครับ
เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปติดตามรับชมกฎหมายแปลกรอบโลกกันก่อนวันนี้จะพาไปชมกฎหมายแปลกที่ประเทศไหนแล้วก็เรื่องราวจะแปลกน่าสนใจขนาดไหนไปติดตามรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ กฎหมายแปลกรอบโลก Law Around the World
ที่ประเทศอินเดีย ตำรวจมีสิทธิ์จับคนที่ดูน่าสงสัย ภายใต้กฎหมายบางฉบับ และตำรวจสามารถจับกุมได้ทันทีเลยนะคะ และบุคคลที่เดินเตร็ดเตร่ในเวลากลางคืน ไม่มีเหตุผลที่ชัดเจนในการตอบคำถาม หรือแม้ที่ดูน่าสงสัยต่อความสงบสุขและความเรียบร้อย บุคคลเหล่านี้อาจจะถูกจับกุมได้ทันทีค่ะ
กฎหมายแปลกรอบโลก Law Around the World ทีนี้คุณผู้ชมกลับมาติดตามรับชมกันต่อนะคะในเรื่องของการที่หลายๆคนนะอาจจะเป็นผู้ชุมนุมเองหรือเป็นพี่น้องประชาชนเนี่ยแหละอ้างสิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญในการแสดงความคิดเห็นนะ
ครับ
บางทีไปเห็นตำรวจมาตั้งแบบแผงกั้นบ้างบอกว่าไม่ได้สัดส่วนบ้างตรงเนี้ยแล้วจะไปฝ่าฝืนนู่นนี่นั่นนะคะ
ครับ
พี่ตั้นบอกว่าถ้ามันเกินสัดส่วนเราทำได้แจ้งเจ้าหน้าที่ไปแต่ก็มีคนถามอีกว่าแจ้งเจ้าหน้าที่ตรงนั้นเลยไหมหรือว่าเราไปแจ้งสถานีตำรวจไปใครที่จะเป็นหน่วยงานเกี่ยวข้องคือทำอะไรได้บ้าง
ครับ ครับ แจ้งเจ้าหน้าที่ที่ผู้ปฏิบัติตรงนั้นได้เลยครับว่าไอ้ตรงนี้ไม่ใช่ที่สาธารณะนะเป็นที่ส่วนบุคคลคุณมาวางไม่ได้แต่ถ้าเจ้าหน้าที่ยังยืนยันที่จะวางก็สามารถที่จะร้องต่อศาลให้ศาลแพ่งเนี่ยมีคำสั่งได้เลยครับ
ค่ะ อา ค่ะ
เร่งด่วนว่ากรณีนี้คุณเดือดร้อนยังไงอะไรต่ออะไรคุณไม่ยินยอมให้ตั้งนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะฟ้อง
แจ้งได้
ให้เพิกถอนการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ตรงนั้นได้
ค่ะเอามาถามพี่ตั้นกันต่อกรณีป้านา
ครับ ครับ
ประมาณช่วงเดือนมีนาคม 2566 เนี่ยพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาท่านเป็นนายกรัฐมนตรีปัจจุบันท่านก็คือเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีแล้วแหละแต่ว่าเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องตอนปีนั้นท่านก็ลงพื้นที่ไปในอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีป้านามารอต้อนรับเลยแล้วก็มีการตะโกนด่าทอท่านรวมถึงนะคะไปฝ่าฝืนคืออะไรได้ว่าขัดขวางแล้วกัน
ครับ ครับ ครับ
ขัดขวางเจ้าพนักงานเพราะว่าพอไปตะโกนด่าทอหรือว่าเข้าไปในเรื่องของขบวนพนักท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยเราก็เจ้าที่ก็เลยต้องไปล็อกตัวเรียกว่าป้องกันไว้ก่อนกลัวความไม่ปลอดภัยอะไร
ครับ ครับ
เสร็จแล้วค่ะผู้ชุมนุมเองหรือว่าป้านาเองเนี่ยอาจจะมีการดิ้นรนขัดคือไปกัดมือเจ้าหน้าที่บ้างแหละคือแบบว่าขัดขืนใดๆก็ตามโวยวายขัดขืนเนี่ยหรือป้องกันตัวเองจากการถูกจับกุมค่ะพี่ตั้นกรณีนี้เนี่ยนะคะป้านาเองสามารถนะคะใช้เหตุผลบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะทำงานมีคำสั่งไม่เป็นธรรมบ้างแหละหรือเจ้าหน้าที่กระทำรุนแรงเกินไปอย่างนี้ได้ไหมคะ
ครับ ครับ ทีนี้เรามา คุยกันเรื่องของเหตุที่จะอ้างป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายตามประมวลกฎหมายอาญา
ค่ะ
เหตุที่จะป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายเนี่ยก็คือมี การกระทำประทุษร้ายอันละเมิดต่อกฎหมาย
อ๋อ
ที่มากระทำต่อตัวเองนะตัวเองก็มีสิทธิ์ที่จะป้องกันได้
ค่ะ อ่ะ
ให้ได้สัดส่วนกับสิ่งที่ละเมิดมาเราป้องกันได้ไม่มีความผิดทางกฎหมาย อ่ะทีนี้มาดูป้านาเนี่ย
ค่ะ
ที่อ้างว่าตำรวจเนี่ยไปกระทำต่อเขาเนี่ย ที่จะอ้างเหตุป้องกันตำรวจกระทำละเมิดต่อกฎหมายไหม หนึ่งตำรวจเขาไปกันคุณ
ค่ะ
ไม่ให้ไปในที่ที่เขากำหนด
อ่า
เขาก็ใช้อำนาจหน้าที่ที่เขามีอยู่ในกรอบ
ค่ะ
ไม่เกินที่กฎหมายให้ แต่คุณไม่ยอมไง
อ่า
คุณจะเข้าหาท่านนายกให้ได้
ค่ะ
ก็เลยไปกัดแขนกัดอะไรเขาเนี่ย
<chuckles>
ไอ้สิ่งที่คุณทำเนี่ยคือ มันผิดกฎหมายนะครับคือต่อสู้ขัดขวางแล้วคุณจะไปอ้างเรื่องป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายได้ไง
ค่ะ อ่า
เพราะคุณมา มือไม่ได้สะอาดไงครับ
ค่ะอันนี้คือเป็นหนึ่งส่วนก่อนแต่คราวนี้ป้านาเองก็ไปแจ้งคดีไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีเลย
ครับ
บอกว่ามีคำสั่งออกมาให้ตำรวจมาทำแบบนี้เป็นคำสั่งที่ไม่เป็นธรรมอ่ะ ตรงนี้คือเดี๋ยวให้พี่ตั้นให้แสดงความเห็นคือหมายถึงว่าป้านาเนี่ย แจ้งตรงนี้ได้ไหมคะ
คืออันเนี้ยมันเป็นการต่อสู้แบบลอยๆถามว่านายกเนี่ยไม่มีหน้าที่มาสั่งผู้ปฏิบัติบังคับใช้กฎหมายที่ดูแลความปลอดภัยหรอกว่าจะให้จับใครไม่ให้จับใคร
อ่า ค่ะ
เจ้าหน้าที่เองเนี่ยเขาต้องวิเคราะห์ตามสถานการณ์ว่าควรจะทำได้มากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโอ้โหนายกก็ต้องสั่งให้จับทุกคนเลยดิคนที่ต่อต้านมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ
อา เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่แล้ว
ใช่ครับใช่
ปฏิบัติหน้าที่รักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานอยู่โดยใช้วิจารณญาณแล้วก็ต้องประเมินสถานการณ์ด้วยนะคะ
ครับ ครับ ใช่ใช่
เพราะปกติคุณผู้ชมอย่างนี้เราต้องบอกแบบหนึ่งนะคะเราต้องบอกนิดนึงว่าเวลาเจ้าหน้าที่ตำรวจไปที่ไหนก็ตามแต่บางทีเขาเรียกว่าควบคุมฝูงชนหรือไปเจอเขาเรียกว่าคนสติไม่ดีเนาะกำลังจะไปก่อเหตุร้ายมีชาวบ้านไปแจ้งเนี่ยเขาเข้าไปบางทีใช้ไม้งามนะพี่ตั้นแล้วก็ประเมินสถานการณ์ก่อนคือเขาไม่ได้ใช้อาวุธหรืออะไรเลยก็ดูแล้วโอเคทางฝั่งนั้นไม่ได้มีอาวุธอะไรก็อาจจะไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรเลยก็คือต้องประเมินสถานการณ์ตามความเหมาะสมด้วย
ครับ ครับ ครับ
อันนี้ก็เหตุการณ์คล้ายๆกันเช่นเดียวกันนะคะทีนี้เมื่อสักครู่หนึ่งเราถามพี่ตั้นไปแล้วบอกว่าในกรณีที่ผู้ชุมนุมเองดิ้นรนขัดขืนเจ้าหน้าที่แล้วก็บอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะมีคำสั่งออกมาไม่เป็นธรรมกระทำแบบนี้เกินไปนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการจับกลุ่มโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยประชาชนเองมีความผิดนะคะตามมาตรา138แม่นะพี่ตั้นเล่าก่อนว่ามาตรา138คืออะไรแล้วมันเกี่ยวข้องยังไงคะ
คือมาตราปอาญามาตรา138ก็คือข้อหาต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน ก็คือกรณีที่เจ้าพนักงานเนี่ยเฮ้ยบอกว่าคุณทำผิดกฎหมายนะ
ค่ะ
ห้ามให้เข้าลงมาคุณ ไม่ยอมออก
ค่ะ
ก็เลยเข้าทำการควบคุมเพื่อจะเอาตัวออกแต่ปรากฏว่าไปกัด
ค่ะ
การกัดนี่คือการทำร้ายร่างกายถูกต้อง
ไปทำร้ายร่างกายเขา
ใช่ใช่ครับทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานแล้วก็ไม่ยอมให้กันตัวออกไปด้วยก็คือข้อหาต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน
ค่ะ
ครับ
ตรงนี้ก็คือเป็นมาตราที่เขาเรียกว่ามีกฎหมายขึ้นมา
นั่นแหละ ใช่ครับประมวลกฎหมายอาญาหรือกฎหมายหลักเลยครับ
กรณีถูก ทีนี้ถามพี่ตั้นหน่อยโทษคืออะไรคะกรณีไปทำร้ายเจ้าพนักงานเนี่ยไปกัดแขนเขาอย่างนี้
ก็โทษคือจำคุกและปรับ หรือทั้งจำทั้งปรับครับ
ก็คือโทษก็ค่อนข้างหนักเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ
ทีนี้กรณีแรกคือไปแบบว่าเขาเรียกว่าเนี่ยขัดขวางเจ้าหน้าที่แล้วนะคะแต่ย้อนกลับไปหนึ่งก่อนเจ้าหน้าที่จะไปขัดขวางเนี่ยมันมีการตะโกน
ครับ ตะโกน
ส่งเสียงดังอื้ออึงต่างๆอันเนี้ย
ใช่อันนี้ความผิดลหุโทษปอาญาเหมือนกัน
เป็นความผิดลหุโทษ
ใช่ครับ
ทีนี้ถามหน่อยว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับมาตรา370พี่ตั้นเล่าตรงนี้หน่อยว่าเอ๊ะความหมายหรือไอ้ส่งเสียงดังอื้ออึงเนี่ยไม่ใช่ไปตะโกนอย่างเดียวนะข้างบ้านอะไรก็เหมือนกันหมดเนี่ยค่ะ
นั่นแหละคือ ใช่ครับ ใช่ครับเหมือนกันหมดก็คือมาตรา370นี่แหละความผิดลหุโทษคือผู้ใดเนี่ย ทำให้เกิดส่งเสียงดังอื้ออึงหรือทะเลาะกันที่สาธารณะเนี่ยก็จะมีความผิดตามมาตรานี้ตามมาตรานี้
งั้นแปลว่าจริงๆคืออย่าไปตะโกนด่าทอใครเลยเพราะมันมีความผิดเขาแจ้งเราได้ไปใช้เสียงดังใช้คำหยาบ
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าหนึ่งก็คือตรงนั้นต้องเป็นที่สาธารณะด้วยไงแต่ที่ส่วนบุคคลในทุ่งนาคุณตะโกนได้เลยเพราะไม่มีคนได้ยินหรอก
ค่ะ อ๋อ คือหมายถึงเป็นที่ของคุณเอง
ใช่ครับ
เหมือนคนบอกว่าตอนนี้อยู่ในห้องอยากจะตะโกนอะไร
ครับ ครับ
ทำได้เลย
ทำได้เลยแต่เสียงอย่าไปรบกวนคนอื่นแล้วกันนะ
คืออย่าแบบดังออกไปเล็ดลอดอะไรแบบนี้นะคะ
ครับ ครับ
ทีนี้ค่ะพี่ต้านรันถามนิดนึงเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ตำรวจเองเนี่ยจริงๆเจ้าหน้าที่ตำรวจมีหน้าที่ในการดูแลรักษาความปลอดภัยในขณะนั้นๆนะคะคือเขามีอำนาจในการดูแลยังไงบ้างหรือว่ามีบางคนถามหรือสงสัยมาว่า
ครับ
มันมีข้อจำกัดไหม ถ้าเกิดตำรวจจะมีอำนาจหน้าที่ในการจำกัดเสรีภาพประชาชนเนี่ย จำกัดได้มากน้อยแค่ไหนในการอารักขาบุคคลสำคัญหรือบุคคลสาธารณะอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็คือเรื่องของการหนึ่งหน้าที่หลักก็คือป้องกันเหตุร้ายที่จะเกิดขึ้นกับบุคคลสำคัญ
อ่ะ
ได้ทุกคนนะครับ
ค่ะ
ทุกคนก็คือหรือประชาชนทั่วไปก็ได้มีหน้าที่ไม่ให้เกิดความเสียหายกับประชาชนทั่วไปถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งจะไปทำร้ายใครก็แล้วแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องมีหน้าที่ในการป้องกันไม่ให้เหตุนั้นเกิด
อ๋อ
หรือถ้ามันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องจับ
ค่ะ
นะครับอย่างกรณีนี้ เราไม่ได้มองว่า อดีตนายกเนี่ย จะเป็นคนพิเศษอะไรนอกจากประชาชนถือว่าเป็นประชาชนคนหนึ่งแล้วกัน
ค่ะ
แต่ป้านาแกจะเข้าไป ไม่ว่าจะไปด่าหรือจะไปทำร้าย แสดงว่าหน้าที่ตำรวจ ก็คือต้องป้องกันไม่ให้ป้านาไปทำ
อา
เหมือนกับเราเนี่ยมีคนจะมาทำร้ายเราตำรวจอยู่ตรงนั้นตำรวจก็ต้องป้องกันนะ
อ๋อ
จริงไหมครับเพราะรู้ว่าเขาจะมาทำร้ายอ่ะก็ต้องป้องกันเหมือนกัน
อาคือ ค่ะ อา
มีหน้าที่ป้องกันแล้วป้องกันแล้วคนนั้นไม่หยุด
ค่ะ
ก็ทำยังไงให้หยุดอะครับ ก็ใช้ตามกำลังตามที่สมควร เหมาะแก่เหตุ ที่จะหยุดไม่ให้เกิดเหตุขึ้น
เพราะ อา เพราะฉะนั้นคือเรียกได้ว่าดูตามความเหมาะสมก็คือว่าเอาเรื่องจริงเลยมันเป็นเรื่องของการรักษาความปลอดภัยนั่นแหละแม้ว่าจะเป็นประชาชนธรรมดาเจ้าหน้าที่มีหน้าที่ในการรักษาความปลอดภัยอย่างเช่นที่เรายกตัวอย่างเมื่อสักครู่หนึ่งบางทีมีคนสติไม่สมประกอบ
ใช่ครับ ครับ ครับ ใช่
แล้วก็จะไปทำร้ายใครก็ตามในชุมชนก็เลยมีพี่น้องประชาชนแจ้งความให้ตำรวจเนี่ยมาช่วยหน่อยโทรไปแจ้งปุ๊บตำรวจมาถึงเนี่ยเขาก็ต้องไปหยุดหรือไประงับเหตุ
ครับ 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 ครับ
มันก็คือการระงับเหตุรักษาความปลอดภัยเพื่อช่วยเหลือบุคคล
ครับ
อื่นๆหรือว่าสาธารณะนั่นเองนะคะทีนี้กรณีนี้มาพูดถึงศาลนิดนึงพี่ตั้นค่ะกรณีเนี้ยนะคะจากที่เรายกตัวอย่างไปกรณีป้านาเหตุใดศาลชั้นต้นหรือว่าศาลอุทธรณ์แล้วก็ศาลฎีกาเขามีการวินิจฉัยแตกต่างกันนะคะคือกระบวนการตัดสินของศาลเนี่ยใช้อะไรเป็นพื้นฐานในการตัดสินหรือว่าดุลยพินิจยังไงบ้าง
ครับ ก็ดุลพินิจในการชั่งน้ำหนักพยานต่างๆเนี่ยก็ใช้นะครับเพราะว่าเรื่องของดุลพินิจเนี่ย
ค่ะ อา
มันไม่เหมือนกันทุกคนอยู่แล้วและแต่มุมมองเท่านั้นนะครับก็เป็นเหตุที่ทำไมต้องมีถึง3ศาลไง
ค่ะ อ๋อ
ถ้าอย่างนั้นเขาก็ไม่ต้องมีถึง3ศาลศาลเองก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าความคิดของศาลเองก็ไม่ได้เหมือนกัน
อา ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยต้องเนี่ยให้มีโอกาสทั้งจำเลยทั้งฝ่ายโจทก์เนี่ยได้สู้กันถึง3ศาล
อา
ถึงศาลฎีกา
ค่ะ
ถ้าเป็นคดีอาญาเนี่ยให้สิทธิ์ยันศาลฎีกาได้เลยไม่มีเงื่อนไข
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นคดีแพ่ง ก็ให้สิทธิ์ ถึงศาลอุทธรณ์
อา
แต่ถ้าฎีกาเขาเรียกว่าสิทธิ์ตรงนั้นไม่ให้แล้วเดี๋ยวนี้เขาเป็นเรื่องของการขออนุญาตฎีกาถ้าเป็นคดีแพ่งนะแต่ถ้าคดีอาญาก็ใช้สิทธิ์ได้ถึงศาลฎีกาได้เลย
ค่ะ อา อา
ครับ
เป็นที่มานะหลายคนสงสัยพอคนที่ไม่ได้เรียนกฎหมายเนี่ย
ครับ
อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมต้องมี3ศาลด้วยกันโอ้โฮมีทั้งศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์แล้วก็ศาลฎีกาด้วย
ใช่ครับ ครับ พอถึงศาลฎีกาเนี่ยจะเป็นองค์คณะที่แบบชัดเจนมากเพราะนั้นศาลฎีกาก็จะเอาทั้ง คำวินิจฉัยของศาลชั้นต้นมุมมองของศาลชั้นต้นเป็นไง
ค่ะ
มุมมองของศาลอุทธรณ์เป็นยังไงเอามา
อ๋อ
ดูเซตชั่งน้ำหนักหรือว่ามุมมองใครจะถูกใครจะสิทธิ์อะไรเงี้ยแล้วก็ใช้ความเห็นส่วนใหญ่ขององค์คณะด้วย
ค่ะ
นะครับว่าตกลงว่าจะไปทางไหน
อา
ครับ
ก็เลยเป็นที่มาว่าต้องมี3ศาลด้วยกันนะหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจเนี่ยเป็นที่มาเหมือนกันเพราะว่าไม่อย่างนั้นมีศาลเดียวก็จบแล้วมันไม่ได้ไงมันต้องแบบว่ามีการวิเคราะห์มีการแบบสืบหาทั้งหลักฐานพยานใดๆด้วยนะคุณผู้ชม
ใช่ครับ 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 ครับ
ทีนี้แอบถามพี่ตั้นเป็นเคล็ดนิดนึง
ครับ
เผื่อพี่น้องประชาชนสงสัยว่าเอ๊ะอยากจะแสดงออกความคิดเห็นทางด้านการเมืองบ้างแหละ
ครับ ครับ
หรืออะไรก็ตามแต่อย่างปลอดภัย อยากจะแสดงความคิดเห็นแบบปลอดภัยที่ถูกต้องและการไม่ผิดกฎหมายเนี่ย
ครับ
ต้องปฏิบัติตัวยังไงต้องทำยังไงได้บ้างอะคะ
คือการแสดงออกทางการเมือง บางท่านหรือหลายๆท่านเนี่ยอาจจะคิดว่าเฮ้ยต้องไปชุมนุมอย่างเดียว
อา
จริงๆไม่จำเป็นครับ
ค่ะ
แสดงออกทางการเมืองทำหนังสือก็ได้หรือไปที่รัฐสภาก็ได้ไปยื่นหนังสือว่าเอ้ยอย่างนี้ไม่ถูกนะนี่ก็ได้ทางหนึ่งแต่ถ้าเมื่อไหร่มีโอกาสที่จะแสดงในที่
ค่ะ
ทางสื่อคุณก็แสดงออกได้ครับก็พูดให้คนฟังแต่เงื่อนไขคือข้อมูลที่คุณพูดต้องอยู่บนพื้นฐานของความบริสุทธิ์ใจ
ค่ะ
อย่าลำเอียงอย่าไปใส่ร้ายเอาข้อมูลอันเป็นเท็จมาแสดงออกนั่นแสดงว่าคุณละเมิดกฎหมาย
ค่ะ
คุณจะบอกว่าคุณแสดงออกทางการเมืองโดยชอบไม่ได้ต้องอยู่บนพื้นฐานของความบริสุทธิ์ใจด้วย
อืม อา
หรือจะชุมนุมก็แล้วแต่เหมือนกันก็ทำให้ถูกต้องตามหลักที่กฎหมายกำหนด
ค่ะอืม ค่ะ
ทำให้ถูกต้องตามขั้นตอนแล้วอย่าเอาข้อมูลเท็จ มาบิดเบือนนั่นแหละครับปัญหาก็จะไม่เกิด
เพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยละกันนะเผื่อคุณผู้ชมแบบอาจจะสงสัยอยู่ว่าถ้าเกิดฉันเนี่ยมีสิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญละการแสดงความคิดเห็นได้ทำยังไงให้ปลอดภัยทำตามที่พี่ตั้นบอกได้เลยนะคะทีนี้ค่ะคุณผู้ชมช่วงท้ายรายการก็มีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะที่จะมาถามนะคะแขกรับเชิญของเราวันนี้คุณผู้ชมจะถามอะไรไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ คือมีคอมเมนต์หนึ่งค่ะ เขาบอกว่า พลเอกประยุทธ์เนี่ยเขาสร้างความเสียหายให้กับประเทศเยอะเหมือนกัน ไม่เห็นจะได้รับโทษอะไรเลย แล้วทีนี้ทำไมถึงเอากฎหมายเนี่ยมาบังคับกับประชาชนที่เขาออกสิทธิ์ออกเสียงอาจจะรุนแรงไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับคำถามนี้คำว่าไม่ได้รับอะไรเลยตีความได้ว่าไม่เห็นต้องโทษอะไรเลย
<chuckles> อ๋อ
จริงว่าไม่เห็นต้องรับผิดชอบอะไรเลย
ค่ะ
คือการที่เป็นหัวหน้าฝ่ายรัฐบาล
อา
มันแล้วแต่มุมมองคือถ้าคุณมุมมองคนไม่ชอบ
ค่ะ
ก็จะไม่มองความดีจริงป่ะแต่ถ้ามุมมองคนชอบ
อืม
หัวหน้าฝ่ายรัฐบาลก็จะมองเฉพาะมุมดีที่เขาทำ
อา
เพราะฉะนั้นเรื่องตรงนี้เขาถึงห้ามมาคุยกันแม้กระทั่งในวงเล่าไง
จริงค่ะครอบครัวอะไรก็ไม่ได้นะอ้อ
มันคุยกันไม่ได้ใช่อันเนี้ยคำถามเนี้ยแสดงว่า เป็นมุมมองของคนที่ไม่ชอบ
อา
ก็จะเอาเรื่องของ ผลงานก็ไม่มีอะไรเงี้ยเรียกว่าจริงๆอ่ะยังไงก็ต้องมีผลงานครับคนที่จะมาเป็นหัวหน้ารัฐบาลต้องมีเรื่องแก้ปัญหาเยอะแยะที่เราอาจจะไม่รู้ก็ได้ครับแต่เขาไม่ได้เอามาแสดงนะครับแต่ถ้าคุณมุมมองดีก็อาจจะโอ้โหนู่นงานผลงานทั้งนั้นเลยอย่างก็ทุกวันนี้มันถึงได้มีสองด้านตลอดไงครับเพราะนั้นถ้าเราจะเป็นคนกลางๆเราก็มองสองด้านนะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ อา
ก็มีนะไอ้ด้านที่ไม่ดีมันก็ต้องมีเพราะไม่ถูกใจเรา
ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่ง ผลกระทบของการทำงาน ถ้าเราได้รับผลกระทบจากการทำงาน ผลกระทบที่ไม่ดีนะ
ค่ะ
เราก็จะไม่ชอบแล้ว
อา
แต่ถ้าเราได้ผลกระทบจากการทำงานด้านดีเช่นมีการเพิ่มเงินเดือนให้
ใช่ค่ะ
เราก็รู้สึกเฮ้ยชอบเว้ย
อาใช่ๆ
นั่นแหละครับนี่คือหลักการเป็นอย่างนั้นครับ
เพราะฉะนั้น
ต้องมองสองด้านครับ
คือมันมีทั้งมุมมองความคิดเห็นที่แตกต่างกันอยู่แล้วในทุกๆเรื่องนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเรื่องของการแสดงความคิดเห็นแสดงได้นะแต่ต้องเจตนาบริสุทธิ์และเป็นเรื่องจริงด้วย
ใช่ ครับ ใช่ครับ
นะคะแล้วก็ไม่ผิดต่อข้อกฎหมายต่างๆนั่นเองนะคะซึ่งช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นกำลังใจให้คุณผู้ชมนะช่วงปลายปีแล้วพี่ต้านใกล้จะแบบว่าเข้าสู่เทศกาลปีใหม่
ครับ
นะก็มาส่งความสุขกันให้ความรู้กับรายการ Law Around กฎหมายน่ารู้แบบนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันด้วยนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะหมดเวลาแล้วนะคะต้องบอกว่าเชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยก็ติดตามรับชมกันมาได้ความรู้เยอะแยะมากมายกับข้องกับข้อกฎหมายแต่ว่าเราก็จะมี
ครับ
เรื่องราวกฎหมายที่น่ารู้เนี่ยมาฝากแต่ละสัปดาห์เป็นประจำนะคะน่าสนใจมากๆยังไงรอติดตามได้เลยนะคะวันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านพันตำรวจเอกธนเศรษฐ์ภิรมย์เอี่ยมนะคะท่านเป็นรองผู้บังคับการสำนักการศึกษาและประกันคุณภาพกองบัญชาการศึกษาสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ให้เกียรติสละเวลามาร่วมพูดคุยกันกับเราในรายการวันนี้สำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณพี่ตั้นมากๆเลยค่ะ ยังไงเดี๋ยวกลับมาติดตามรับชมกันได้ใหม่เป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะทาง POLICETV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะในวันนี้รานพี่ต้านพร้อมกับทีมงานทุกๆคนต้องค่ะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ